ในยุคนั้นต้องยอมรับว่า คำว่าบูลลี่มันยังไม่เกิดขึ้น
อ่าฮะ
ถ้านับปัจจุบันเนี้ยรายการ on air แล้วเราพูดแบบนั้นจะโดนดราม่าหรือการบูลลี่
ก็ดิฉันโดนคนว่าดิฉันว่าเป็นหญิงร้ายมาจนถึงทุกวันนี้
<chuckles> จากรายการ The Star เนี่ย
เอ อใช่แล้วก็แล้วก็แล้วก็เวลาฉันไปไหนคนก็ยังคิดว่าฉันร้ายแล้วไม่ไม่มีใครกล้ามาพูดด้วยไม่มีใครกล้าเข้าใกล้อ่ะเพราะว่า
อืม ค่ะ
ภาพของฉันเนี่ยมันร้ายมากอ่ะตรงนั้นนะคือเราเล่นละครกันเก่งไหมทั้งหมดเลย
อืม อ่า
ทั้งคณะเดอะสตาร์
เออ
เริ่มตั้งแต่พี่บอยที่เป็นผู้กำกับยันเป็นน้องนักร้องอ่ะอีตัวผู้แข่งขันอ่ะแล้วก็อี
<laughs> ค่ะ
commentator อ่ะเราไม่มีบทนะเราไม่มีสคริปต์ไม่มี
อ๋อไม่มีบทใช่ไหมคะ
ไม่มีสคริปต์สิไม่งั้นก็ไม่สดสิ
ค่ะ
ที่มีสคริปต์มันก็สด real มันก็เป็นเรียลิตี้
อ่า
เสร็จแล้วมันก็มีความดราม่า
ค่ะ
อยู่ในเรื่องราวทั้งหมดทั้งปวงแล้วก็มีความร้ายให้เห็นอย่างเด่นชัด
อืม
ปีแรกอ่ะ ทำเสร็จแหละ เมื่อก่อนเป็นพันทิปไง
ค่ะอ้าวอ่าเมื่อก่อนชาวเน็ตคือพันทิปชาวเน็ตคือพันทิป
ด่ากันชิบหายในพันทิป โอ้โบราณเนาะ พันทิปไงเพชรบอก
<laughs>
ผมไม่ทำแล้วนะเพราะตอนนั้นลูกเขายังเล็กอยู่
ค่ะ
เขาก็กลัวเนาะ ไม่ทำแล้วแต่อ๋อจะไม่ทำไหมอ่ะหรือไม่ทำไม่ทำมันโดนด่าแบบพินาศเลยอ่ะ โอ้โหด่าแบบว่าสาเทเทเทเสียมากแต่ต้องเข้าไปดูในพันทิป
เออ
เขาก็บอกไม่ต้องไปอ่านมัน ก็ก็เพื่อนมันชอบพิมพ์มาให้ดูตลอดเลย <laughs> ส่งมาให้ดู เสร็จว่าพูดกันซะจนว่าก็มีเดอะสตาร์สองเกิดขึ้น
<laughs> ค่ะ
อ่ะเราเราก็ ไม่ต้องด่าแล้ว แล้วมีคนก็บอกว่า พ่อแม่ก็ยังไม่ด่าถึงขนาดนี้เลยเนี่ยเธอเป็นใครที่ด่าลูกเขาอะไรแบบเนี้ยครั้งที่สองไม่ด่าแล้วชมก็ได้ พอทำเสร็จ อ้าวไม่สนุกเลยไม่เห็นไม่เห็นด่า
รายการไม่หนุกอีกอ่ะ
ก็ตกลงกูเอายังไงดีวะ อันนั้น
<laughs> มันต้อง
เทปที่หนึ่งอ่ะ
ค่ะ
เทปที่หนึ่งแล้วก็แล้วก็เป็นสดนะ
อ่า
เออเป็นเป็นสดครั้งที่หนึ่งด้วยนะเป็นเป็นก็เป็นเทปก่อนนะแต่ละภาคใช่ไหมแล้วก็แล้วก็มาพอมาเข้าในสตูใช่ไหมก็เป็นสดเสาร์อาทิตย์อย่างงี้ใช่ไหมเออก็
ค่ะ ค่ะ สตู
เป็นวีคแรกเอ้าทำไมไม่ด่าไม่เห็นสนุกเลยอ่ะเอ้าก็กูจะชมแล้วไงก็ก็กูด่าแล้วมึงก็ไม่ชอบ
<laughs> เออ พอด่ากูโดนด่าเองอย่างเงี้ยเออ
เออ บอยบอกกลับไปเหมือนเดิม
สนุกกว่า
พี่บอยบอกช่วยกลับไปเหมือนเดิมเพราะว่าไม่ได้หรอกคือเรามาแนวนี้แล้วอ่ะอย่าเปลี่ยน
และนี่ก็คือเสน่ห์ของ The Star เลยนะ
นี่ไงพอมันกลับไปเหมือนเดิมร้ายกันเลยแต่มีคนเดียวที่น่ารักไม่ร้ายก็คือพี่โจ
เออ เออ พี่โจ
เขาเป็นคนที่คอยปลอบอยู่ตลอดเวลา
อ่า แต่พี่มาร์คเลยกลายรับบทเป็นแบบ
อีนางมาลายนะ
เออคนร้ายแบบด่าฉ่ำ
แต่จริงๆตัวจริงดิฉันไม่ได้เป็นแบบนั้น
<laughs> confirm นะคะพี่มาร์คไม่ได้ดุขนาดนั้นนะคะ
ไม่ได้ดุอะไรขนาดนั้นครับฉันขอบอกเลยนะครับว่าฉันเป็นนักแสดงดีมากครับเป็นนักแสดงที่ดีมาก
ค่ะ <laughs>